สวัสดีครับ วันนี้พบกับติตี้คาวาอี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ พาเพื่อนๆมาที่ระเบียงคอนโดชั้น ยี่สิบสี่ นะครับ ย่านถนนแจ้งวัฒนะปากเกร็ดเช่นเคยนะครับ จะพาเพื่อนๆมาเก็บ พุทราจีนหรือพุทราช็อกโกแลตที่มันสุกแล้วนะครับผม ก็หลังจากที่ผมห่างหายไปพอดีมีธุระนะครับ ไม่ได้กลับมาประมาณ สอง สัปดาห์นะครับ ปรากฏว่ากลับมาแล้วสภาพก็เป็นอย่างนี้ฮะ พุทราจีนของผมนะฮะ มันสุกแล้วก็ สุกแบบงอมจัดเลยนะครับ แล้วก็เหี่ยวแล้วก็ร่วงไปเยอะเลยนะครับ บางก็อาจจะถูกนก เอ่อ ขโมยไปกินก็มีนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็จะพามาเก็บ พุทราจีนกันนะครับ หรือพุทราช็อกโกแลตนะฮะ ที่ระเบียงคอนโดนะฮะ ปลูกเองทานเองครับ ก่อนที่ผมจะเริ่มเก็บเนาะ เดี๋ยวผมส่องก่อนว่าตอนนี้มันมีเหลือ ที่ไหนบ้างสักกี่ลูกเนาะ หลังจากที่มันสุกแล้วมันร่วงหายไปจำนวนหนึ่งนะฮะ ก็ไม่ได้กลับมาสองสัปดาห์ก็เลยไม่เห็นลูกที่มันใหญ่และสวยที่สุดที่มันกำลังสุกเต็มที่แบบที่มันยัง ยังเอ่อไม่งอมนะฮะ แล้วมันยังไม่ร่วงไม่เหี่ยวอะไรเนี่ย ก็ยังไม่ไม่ทันได้เห็นตรงนั้น แต่ว่ามันก็จะมีชุดหนึ่งนะฮะที่กำลัง สุกพอดีเลยฮะ สุกสุกสุกเต็มที่แบบยังไม่ทันงอมและยังไม่ทันเหี่ยวนะ เนี่ยฮะชุดนี้แต่ว่า ล็อตนี้รู้สึกว่าตรงนี้ลูกไม่ค่อยใหญ่นะครับ นะฮะแต่แบบนี้น่าจะหวานเต็มที่เลยนะครับ ส่วนอันนี้ก็ยังไม่โตเต็มที่นะฮะยังไม่แก่เต็มที่เพราะว่า น่าจะอีกประมาณสักหนึ่งเดือนนะครับ ถึงจะแก่แล้วก็จะสุกนะครับ อีกน่าจะอีกประมาณสัก หนึ่งเดือนกว่าๆนะฮะ ถ้าเป็นสภาพนี้ ค่อนข้างดกเลยนะครับพวงนี้ ส่วนสามลูกนะฮะเป็นลูกที่ ที่ถือว่าใหญ่ที่สุดและสวยที่สุดนะ แต่ว่าตอนนี้มันมันสุกงอมจัดจนแบบเหี่ยวไปแล้วฮะ มันก็เลยดูแฟบลง จริงๆลูกมันจะใหญ่กว่านี้นะ ตอนที่มัน ที่มันแก่มากๆ ที่มันสุกจัด แต่ว่ายังไม่ทันงอม แต่อันนี้มันงอมแล้วล่ะฮะ ถ้าแตะนิดนึงก็น่าจะร่วงละ อืม แล้วก็มีตรงไหนอีกฮะ ตรงนี้อีกหน่อยหนึ่งนะครับ ที่ยังเหลืออยู่ ตรงนู้น ตรงนู้นเห็นไหมครับ เพื่อนๆเห็นไหมฮะ ตรงนู้น ไอ้แดงๆตรงนั้นน่าจะร่วงแล้วมันไป ร่วงแล้วก็โดนค้างอยู่ที่ใบตรงนั้นพอดี คืออีกหน่อยนึงก็จะร่วงลงระเบียงไปแล้วนะฮะ เออผมต้องเก็บก่อน เห็นไหม อันนี้คือเหี่ยวแล้วนะครับ สุกงอมจนแบบแห้งจนเหี่ยวแล้วครับ งอมจัดให้พอเหี่ยวแล้วมันก็จะเริ่มแฟบจริงๆมันก็จะลูกใหญ่กว่านี้นะฮะ อ่า โอเค มีตรงไหนอีก ตรงนี้อีกนะ ตรงนี้ยังลูกเล็กอยู่นะ น่าจะสักประมาณอีกสักสองเดือนนะฮะ พวงข้างล่างเนี่ย ไอ้ที่อยู่ตรงนั้นไหนเอ่ย เอ่อ เนี่ย ชุดที่อยู่ข้างล่างนะฮะ อีกประมาณหลายลูกอยู่นะครับ น่าจะอีกราวๆสักสองเดือนตรงนี้ ส่วนตรงนี้ก็ อืม ไม่กล้าขยับเพิ่มแล้ว ตรงนี้พวกนี้ก็ดกอยู่เหมือนกันนะฮะ อีกประมาณสักเดือนหนึ่งนะ น่าจะแก่เต็มที่นะครับผม นี่นะอันนี้พวงหนึ่งอืม เดี๋ยวตอนนี้ขอเก็บสามลูกที่เริ่มเหี่ยวแล้วนะฮะ สุกงอมละ ก่อนกลัวมันจะร่วงไปนะฮะ เออดีนะที่นกมันไม่ขโมยไปก่อน อืมพอมันสุกจัดแล้วมันเหี่ยวแล้วลูกมันก็จะเหลือลูกเล็กลงนะฮะ ลูกประมาณหัวนิ้วโป้งเท้านะครับ ประมาณนั้นครับ อันนี้คือมันเริ่มเหี่ยวแล้วนะฮะ คือมันสุกจัดละ โอเค เดี๋ยวเก็บลูกสุกสุกก่อนนะฮะ อืม โอ้โอ้อันนั้นด้วยนะฮะตรงนู้นตรงนู้น ตรงนี้กำลังสุกจัดเลย แต่ก็เริ่มจะเหี่ยวแล้วครับ คือแสดงว่ามันร่วงไปหลายลูกมากเลยนะฮะ น่าจะร่วงไปกับลมกับ นกมาขโมยกินบ้างนะฮะ อ่า ลูกนี้ ลูกนี้ลูกนี้กำลังสวย แต่ว่ารสไอ้ลูกตรงพวงเนี่ยไม่ลูกไม่ค่อยโตนะ ใหญ่กว่า หัวนิ้วโป้งนิ้วมือหน่อยนะ อันนี้ ไม่รู้พันธุ์อะไรนะฮะ เออ อันนี้อีกลูกนึง ยังมีอีกไหมลูกสุกๆร่วงไปไหนหมด อืม โอ้ร่วงไปเยอะมากเลยนะฮะ สรุปว่าได้ลูกสุกๆนะฮะประมาณ สุกแล้วก็ลูกที่เหี่ยวแล้วนะฮะประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดลูกนะครับผม อืม ยังไม่สุกพวงนี้ก็ใหญ่อยู่ โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับรีวิวการเก็บ ลูกพุทราจีนหรือพุทราช็อกโกแลตที่ระเบียงคอนโดนะครับตอนนี้อยู่ชั้นยี่สิบสี่นะครับก็ วันนี้ก็ มีแค่นี้แหละฮะก็เก็บพุทราจีนให้ดูเก็บสดๆจากต้นเลยฮะแล้วเดี๋ยวก็จะไปทานดูนะว่ามัน จะหวานมากน้อยแค่ไหนนะครับแต่จากล็อตที่เคยชิมมาก็หวานอร่อยนะครับ ถือว่าไม่ได้หวานจัดมากนะครับ สำหรับวันนี้นะครับติตี้คาวาอี้ฝาก กดไลค์กดถูกใจนะครับ แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้มีกำลังใจในการนำเสนอ คลิปใหม่ๆนะครับ เดี๋ยวคราวหน้าอาจจะเป็นเรื่องของต้นบลูเบอร์รี่นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม สวัสดีครับ